บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็น
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใครก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จะมีแม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ฮะ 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 ก็ อืม เออ คือ ครับ ขอบคุณมาก ทุกคนมาก ขอบคุณมาก เดี๋ยวตายขอบคุณครับ ก็ไม่ใช่คนที่แบบว่า ไม่รู้จะพูดยังไงดีครับไม่เคยคิดว่าจะมีคนแบบทำให้ ความสุขขนาดนี้ครับ ในทุกๆงานทุกๆวันที่บอมไปสิ่งที่บอมคิดบอมคิดอย่างเดียวบอมอยากจะแบบว่าทำให้ทุกคนยิ้ม ถึงแม้ว่าหลายๆครั้งเล่นแล้วมันอาจจะแป๊กหรือว่าอะไรบอมก็ ขำเขิน คือจริงๆในใจก็อยากจะให้แบบอยู่ด้วยกันแล้วแบบมีความสุข ยิ้มไปด้วยกันหัวเราะไปด้วยกัน บอมไม่ต้องการแบบสร้างภาพให้เห็นว่าภาพที่หล่อหรืออะไรอ่ะอันนั้นไปดูคนอื่นก็ได้ แต่แบบใครอยากจะผ่อนคลายกับผู้ชายหน้าตาดีๆคนนี้ก็ โอเค แต่ปกติก็ ชอบที่จะเห็นทุกคนยิ้มมากกว่าแบบให้เห็นแบบอุ้ยหล่อหล่อแต่ให้ขำไปด้วยกันยิ้มไปด้วยกัน รู้สึกมีความสุขมาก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 กว่า ครับ
ให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้